รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย GC เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว สวัสดีค่ะ โอ๊ต ศศิวรรณ สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ตอนนี้ประเทศไทยเข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ช่วงปลายเดือนตุลาคมก็เริ่มมีอากาศเย็นๆมาเยือนเหมือนกัน แล้วพออากาศเย็นๆเราก็จะมีความตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก ใครเป็นเหมือนกันบ้างคะ วันนี้สุขแบบไทยใจพอเพียงเลยตั้งโจทย์ค่ะว่า หน้าหนาวทุกคนคิดถึงอะไร แน่นอนว่าคำตอบก็คือไปเที่ยว แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้คงไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ ก็เลยลองคิดเล่นๆกันต่อค่ะว่า เอ๊ะ แล้วเวลาหนาวๆเราคิดถึงอะไรได้อีกนะ อากาศหนาวๆก็ต้องกินอะไรร้อนๆสินะ
วันนี้สุขแบบไทยใจพอเพียง จะชวนทุกคนมาทำบัวลอยไข่หวาน ทำกิจกรรมยามที่ลมหนาวมันมา คือนึกไงก็ไม่รู้ก็นึกถึงบัวลอยไข่หวาน มันแบบ น่าจะได้กินตอนหนาวๆนะ แล้วก็ร้อนๆหวานๆหอมๆอ่ะบัวลอยไข่หวานไม่พอ เวลาเราไปเที่ยว ป่ะเวลาไปตั้งแคมป์อะต้องเอาอะไรไปเผาใช่ป่ะ อันนี้จริงๆอ่ะวีเขาเป็นคนคิดอะไรนะมันย่าง แล้วก็อีกอันหนึ่งวีบอกข้าวจี่ แล้วพี่โอ๊คก็แถมมาก็คือข้าวโพดปิ้ง วันนี้ก็แบบโชคดีมาก อากาศก็แบบเย็น
อยู่ดีๆก็คิดถึงนี่เลยค่ะ บัวลอยไข่หวาน ส่วนน้องๆก็บอกโอ้พี่ก็ต้องข้าวจี่สิ มันปิ้งสิบ้านหนูทำนะข้าวโพดปิ้งก็ได้นะ โอ้โห แค่ฟังก็นึกถึงบรรยากาศแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ลองทำดู แล้วก็ สนุกจริงๆ แต่พวกเราทำขนมไม่เป็นกันเลยค่ะ ก็ใช้ search หากันง่ายๆแบบนี้เลย วิธีหาสูตรก็คือ <laughs> เลือกวิธีที่ง่ายที่สุด <laughs> รสชาติไม่ต้องพูดถึง เพราะไม่อร่อยอยู่แล้ว <laughs> เราเน้นสนุกอย่างเดียวค่ะ วันนี้บัวลอยไข่หวานที่เราทำจะเป็นบัวลอยหลากสีนะคะ เข้ายุคด้วยก็คือใส่มันม่วงสวยๆ สีเหลืองฟักทอง สีเขียวใบเตยค่ะ เดี๋ยวคอยดูกันนะคะว่าจะน่ากินขนาดไหน เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์กันมาพร้อมเลย แป้งข้าวเหนียว แป้งมันกะทิ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ไข่ไก่ มันม่วงฟักทอง แถมเอาไว้ปิ้งกับข้าวโพดหวานด้วย อ๋อ ลืมไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวเอาไว้ทำข้าวจี่ สนุกสนุก สนุกมากก็คือเป็นข้าวจี่ที่มีอยู่ที่เดียวในโลกที่นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะทำบัวลอยเราไปปิ้งข้าวโพดกันก่อนค่ะ เตาที่เราใช้เป็นเตาถ่านนะคะ ก็จะได้ฟีลแบบกางเต็นท์นิดๆ ควันขโมงเชียวตอนที่จุดเตาเนี่ยนะคะ แล้วเราก็เลือกปิ้งข้าวโพดก่อนค่ะ เพราะว่าปิ้งไม่เป็น ก็คิดเอาเองนะคะว่าเปลือกข้าวโพดมันหนา น่าจะสุกช้า รอดูผลลัพธ์กันไปจ้ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราไปทำแป้งกันก่อน ไม่เคยทำนะคะ ก็คิดว่า เอ้ย เอาใบเตยไปปั่นได้น้ำมาผสมแป้ง งั้นฟักทองเนี่ยก็ต้องปั่นใส่น้ำเหมือนกันสินะ เอ๊ะ แต่มันม่วง มันนึกอีกทีนึง เหมือนเขาบดใส่ไปเลยกับแป้งนี่นา งั้นมันม่วงไม่ปั่นดีกว่า <laughs> สูตรบัวลอยพวกนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ เพราะว่าใครดูแล้วเขาก็ไม่กล้าทำตามค่ะ อ้าว ส่วนใครที่มีหน้าที่เผาก็เผากันไปค่ะ น้องเล็กสุดก็คือเจ้ามิว ปกติไม่ค่อยพูดนะคะ แต่พอเริ่มปิ้งข้าวโพด ก็เริ่มได้ยินเสียงมิวมากขึ้นค่ะ ส่วนโอ๊ตกับวีก็สลับมานวดแป้ง ปั้นบัวลอย มือนวดยกให้วีไปเลย ระหว่างนวด ตามประสาคนทำไม่เป็น เริ่มคิดขึ้นมาได้อีกแล้วว่า โอ้ จะทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย หลายสีเหลือเกิน แป้งทำไมไม่เอาสักครึ่งสูตรเนาะ ดูเนี่ย โอ้โห เยอะขนาดนี้ เมื่อไหร่จะปั้นเสร็จ เสียงรำพึงรำพันในใจนะคะ ไม่ใช่อะไร เริ่มเมื่อยมือค่ะ แล้วก็เริ่มระดมให้ยายมาช่วยปั้นกันแล้ว ส่วนมิวนะคะ ก็ลงมันลงฟักทองไปปิ้งแล้วค่ะ ข้าวโพด โอ้ย เปลือกไหม้เชียวจะกินได้ไหมเนี่ย โอ๊ตปล่อยให้เขาปั้นบัวลอยกันไปเลยค่ะ คือดิฉันก็ทิ้งทุ่นนะคะ ส่วนตัวเองก็แยกมาทำข้าวจี่ อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้าวจี่ที่มีที่เดียวในโลก อร่อยน้อย สนุกมาก ใครไม่ทำเราทำค่ะ คนอื่นนะคะ เขาก็ปั้นข้าวจี่กันมาแบบสวยๆ ปกติปกติ แต่โอ๊ตจ้ะ ข้าวจี่ใบเตยก็มา ข้าวจี่ลูกชิ้นก็ทำ คือตอนที่น้องๆเห็นโอ๊ตปั้นข้าวจี่เป็นลูกชิ้นเนี่ยนะคะ คือทุกคนสตันกันเป็นแถว ยิ่งเอาน้ำใบเตยลงไปด้วยอีกนะคะ ทุกคนแบบอึ้งกันไปเลยค่ะ พิมพ์มาถึงตอนนี้แล้วฮามาก หน้าทุกคนที่โอ๊ตเห็นเนี่ยนะคะ เหมือนในการ์ตูนเลยค่ะ ที่แบบตัวการ์ตูนจะมีเหงื่อตก3เม็ด จึงจึงจึง เอาน่า อย่างน้อยมันก็กินได้นะ ถึงหน้าคนกินจะน่ากลัวไปนิดก็ตาม
ตอนมันไหม้อร่อย
ผลผลิตปิ้งย่างของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปทำบัวลอยกันต่อเลยค่ะ เชื่อไหมคะว่าทำบัวลอยเนี่ยทำตั้งแต่ยังมีแสงอะจนพระอาทิตย์จะตกแล้วก็ยังทำไม่เสร็จอ่ะมาต้มบัวลอยทำน้ำกะทิกันค่ะ ต้มแล้วก็ปรุงแบบมั่วถั่วสุดฤทธิ์ช่วยกันดูช่วยกันชิมล้อมวงกันเลย ด้วยช้อนกลางส่วนตัวนะคะ เป็นไงคะ สีสวยน่ากินเลยใช่ไหมนี่ขนาดทำไม่เป็นนะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ บัวลอยสุกแบบไทย พร้อมข้าวจี่ มันปิ้ง ข้าวโพดปิ้ง ฟักทองปิ้งท้าแดกินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินนะคะ บอกเลยรสชาติไม่ได้เรื่อง อันนี้พูดจริงๆ แต่ที่ได้เรื่องมากๆเลยค่ะ ก็คือเสียงหัวเราะดังมาก เสียงคุยดังมาก ใครที่ไม่ค่อยพูดเราก็ได้ยินเสียงเขาเยอะขึ้น มีทะเลาะกันมีเถียงกันด้วยนะคะ จบการถ่ายทำก็กลับถึงบ้านดึกเชียว แต่ถ้าโอ๊ตตาไม่ฝาดในไม่กี่ชั่วโมงนั้น พวกเราทุกคนก็พอจะมีความสุขกันได้บ้าง ในการซ้อมหนาวในครั้งนี้ค่ะ ใครได้ดูรายการในวันนี้แล้ว อย่าลืมหาเรื่องซ้อมหนาว เปลี่ยนบรรยากาศชีวิตเหมือนพวกเรากันบ้างนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงในช่วงนี้ พักกันสักครู่ค่ะ